สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับน้องบัวแซบ...ไทบ้านนะคะ มื้อนี้สิมาพาไปเบิ่ง ตาเราเฮ็ดอีหยังอยู่ พอดีไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วกลับมานะคะ เห็นเราเฮ็ดอีหยังอยู่ เบิ่งเบิ่งเหรอเฮ็ดหยัง ตาครับ
โอ้ยขุดก้อนหิน
หินเปียวมาได้ใส่ละปัดเนี่ย หิวเปียวหินเปียวมาได้ใส่ละเนี่ย
หินตามม้างคอกหมู ม้างคอกหมูแล้วมาทุบใส่ฝนตกมามันลม
อ๋อ นั่งฟังเพลงพร้อมได้เปิดเพลงเพิ่นนะ เรามาใส่หมองสวนหลังบ้านนะคะ พูดมาคอกหมูแล้วอยู่ของพูด ไปเบิ่งหมองคอกหมูที่เรามั่งมาด้วยค่ะ อันนี้เป็นสวนครัวเฮาสิลือนะคะเฮาสิลือเฮ็ดใหม่ บักบวบด้วยดอกบักบวบโอ้ อันนี้เป็นเหล้ากบเฮาด้วยค่ะ ของเฮาเลี้ยงกบ อันนี้ บักกอด้วยค่ะดกหลายสองต้นนะ เอาแมสมาห้อยไว้เอาไม้ไว้ แมสนี่แมสบ่ได้ใส่ด้วยค่ะ เอามาห้อยไว้ว่าเดี๋ยว จงไว้ให้มันสุกเป็นพันธุ์นะคะ เบิ่งสองต้นนี้พี่น้อง ว่า ดกหลายหน่วยงามอยากได้พันธุ์เพิ่นไว้ ต้นนี้บ่ทันใหญ่ นี่ค่ะคอกหมูเมืองนี้นะคะเป็นคอกหมูเก่า สิลื้อออก ลื้อออกแล้วก็ติปรับหน้าดินเมืองนี้ค่ะ อันนี้มันคอกหมูใหม่เฮาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วมีอยู่สองโตนอนอยู่ สิปรับหน้าดินเมืองนี้แล้วก็สิ เห็นข้างหลังบ้านก็ติดติดธงเลยค่ะที่บ่บังธงนานะคะที่เห็น เดี๋ยวที่พาออกไปเบิ่งธงนา เพราะว่าหัวเขาติดกับทุ่งนาเลยเด้อค่ะถ้าเอาเมืองนี้ออกก็อีแปนเอิดเติดเลยค่ะล้มเขาเย็น
นี่เด้อค่ะ
ถ้าเขาลืมเมืองนี้ออกนะคะหัวเขาก็ เดี๋ยวเซติดกับถนน ถนนยาวนะคะพี่น้องอีกฝั่งนี้เขาก็เป็นทุ่งนา บ้านติดธงนะคะอยู่กับทุ่งนา เขาก็อีได้บรรยากาศก็อีโล่งอะค่ะเอาตรงนี้ออกพอปรับพื้นที่แล้วตรงนี้เขาก็ติดธงอากาศก็อีสวย ธงนาก็อีแปลนเติดเวลาเขาเพิ่นขึ้นตรงนี้แล้วพี่น้องงามงาม พี่เขียวขึ้นเวลาพอเกี่ยวแล้วอู้งามเลยเด้อค่ะเบิ่งดีอีเป็นทางเขาออกจังซี่นะคะ หม้องนี้เพิ่นหักกะหว่าน โอ้เพิ่นเขียวพี่น้อง งามค่ะ คืออยากได้วิวแบบนี้ให้บรรยากาศให้มันได้เข้าบ้านเฮาแบบว่าเฮ็ดมันโล่งๆอะเนาะพี่น้องเนาะรื้อออกแล้วก็เปิดทางให้เพิ่น แปลนเอิดเติด อีได้ออกมาสิสวยพี่น้อง เสียงนก เสียงนก มันจะได้ร่มรื่นนะคะพี่น้อง มองทางพูดก็เห็นภูเขาด้วยค่ะ สวยพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่อากาศดีดีค่ะยามมื้อเช้ามื้อแลง ได้ออกมาย่างเล่นมานั่งเล่นนี่คือ เล้าไก่ ไก่ตีของหลานหลานเขยค่ะอยู่ข้างบ้าน ติดหัวนะคะย่างออกมาทงเราก็เลยเห็น เบิ่งของเพิ่นมีหลายตัวด้วยค่ะ ว่ามักไก่ด้วยค่ะ ซุ่มไก่เต็ม ติดกับมะยงชิดติดกับสวนบักนาวเฮาอยู่นี่ละค่ะ ติดกับต้นบวบเฮานี่ล่ะ เล้าไก่เพิ่น ค่ะ <laughs> ยายเราเรียกปากเขา
หนาวหนาวสั่นก็ โอ้ย
เรียกหญ้า
ยากินดีจังเลย เอาพอถนนหมด ป้าคันแก้ประเด็นงั้นน่ะก็บ่เป็นหยังดอก
อืม
เราเราเฮ็ดบัตรสดแล้วกินยาหยาละ
แม่นแล้ว
บัตรสดตาย
อาจารย์เฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะมาเบิ่งก็เก็บหมากหญ้าเข้าซอยกันเด้อพุ่น ก็ได้ หมากหญ้าหลายๆ
กิจกรรมมื้ออยู่บ้านเนาะ
ว่าน้ำเย็นเริ่มมาแล้วฟ้ามืดแล้ว
เมื่อวานนี่ก็นั่นเด้เนาะ ตกอ้อมหน้าอ้อมหลังเนาะ
กิจกรรมวันหยุดเรา
ว่าสิฟ้ากันใต้ลูกเรือ
อืม
<laughs>
มันก็คือด้วย
นั่นละนั่นละ เลือกกินเบิดนี่ติยาย
อืมแม่ก็จะหูนี่แหละ เนี่ยก็เรียกออกมันจะกาดนี่
เออลาย
อืม
อันนี้เวียกยายนะ เวียกตาอยู่พูนเวียกตา ปกปกปกอยู่หลังบ้านพุ่นตา
เฮ็ดไปสิแหละ
เสร็จแล้วเบิ่งเบิ่งหลักฐานมือหมอนนะพี่น้องเสร็จแล้วก็เอ็นตุ๊บ <laughs> มีหลักฐานมีหลักฐาน หมอนผู้ละใบละใบ
โอ้เป็นยามพักกับพักกันเลย
เหลือหลายบ่ยาย
ใกล้ที่แล้วแล้วนี่ สองสามฝากกันแล้วดอก ได้เอ็นหลังซะเนาะ
เอ็นตุก ไปได้ไปหาตาก่อน สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วนะคะในแซบ...ไทบ้านนะคะกับน้องบัวนะคะเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง มันแดดร้อนมันฝนตกเบิดมื้อเป็นอากาศที่แบบบอกบ่ถูกเฮาก็เลยมาเฮ็ดส้มตำใส่หอยเด้อค่ะนี่เบิ่งจวดๆหอย ต้มลวกเลยค่ะ แกะแล้วก็มาตำใส่อืมมันตาแซ่บ แล้วก็มี หมกไข่ปลาหมกแบบหมกบ้านนะคะหมกใบตองหมกบ้านนะคะ หมกไข่ปลา หน่อไม้ต้ม ต้นหอม แล้วก็ ผักเกษตรน้ำ มะเขือผักกาดขาว กับข้าวเหนียวคือเก่ามากินนำกันเด้อค่ะ เสียงดังแน่เด้อค่ะเนาะยามมื้อแลงเพิ่นซื้อกับข้าวกัน ตั้งไว้รุมเด้อ มาพี่น้อง จิ้มน้ำกันเด้อ เบิ่งหอยดูค่ะพี่น้องหอยบักใหญ่ๆ อืมอืม หมกไข่ปลาด้วยค่ะ อืม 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 ผักกระเฉดมื้อนี้ ข้าวเหนียวนะพี่น้อง อืม หอย อืม สดน้ำนะพี่น้องเนาะ อืม เบิ่ง อืม โอ้ แซ่บพี่น้อง อืม หน่อไม้ต้มกินกับส้มตำเข้ากันนะพี่น้อง ตอนแรกก็ลองมาเบิ่ง อืม มีน้ำหน่อยนะพี่น้องเผ็ด โอ้ติดมานำ อืม มาต่อพี่น้อง โอ้ เผ็ดเอาการอยู่เด้ <laughs> อืมแกงเจือ อืมอ่ะพี่น้อง เอาเท่านี้พอเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> กินแซ่บแซ่บนัวนัวนัวพี่น้อง กินกับน้ำเข้ากัน จังใดน้องบัวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ามักคลิปนี้นะคะแผ่นน้าบัวได้ได้เป็นกำลังใจในเฮ็ดในคลิปหน้าที่หากับข้าวแซ่บๆมาสู่กิน <laughs> กับข้าวเป็นกับข้าวไทบ้านเขาแบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจังใดก็ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ทักเข้ามาพูดคุยกันนะคะจังใดขอบคุณหลายๆมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ